โอเค เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาสู่เกม Dota นะครับ ปกติก็จะ เล่นแต่ C9 อยู่แล้ว เผื่อใครเบื่อๆ อยากจะลองดูเกมอื่นมาก ก็วันนี้ก็จัดให้ดูแล้วนะครับ วันนี้ก็สู่เกม Dota 2 นะครับ ขออธิบายก่อนนิดนึง เผื่อใคร ยังไม่รู้จักเกม Dota แต่ถ้าใครรู้แล้วก็ ไม่มีอะไร เกม Dota หรือว่า .a หรือว่า .a 2 นี่แหละ ก็คือเป็นแนวเกมแบบ MOBA นะครับ ก็จะมีฝั่งแต่ละฝั่งก็จะมีฮีโร่ ฝั่งละ 5 คน ภารกิจก็คือเราตีป้อมของฝ่ายตรงข้าม ป้อมใหญ่ เมื่อเราป้อมเมื่อไหร่ที่ป้อมใหญ่แตกก็คือ ก็จะจบเกมทันที ภารกิจของมันก็คือมีแค่นี้ หลักๆนะครับ หลักๆก็จะมีแค่นี้ ทีนี้เราจะมา แนะนำตัวละคร ที่วันนี้ผม จิบมา ก็คือตัวละครของปักหน้า จริงๆใน Dota 1 ผมชอบมากตัวนี้ถือว่าปั่นป่วนพอสมควร แล้วก็เรียกว่า support ทีมเวทได้ดีมากๆนะครับ ได้ดีมากๆ แล้วเนื่องจากทีมเรา สาย INT ทุกตัว คือสายเวททุกตัว ไม่จะเป็น Enigma Puck Windrunner แล้วก็ตัวนี้ Enchanted ปะ ไม่แน่ใจ นี่ตัวนี้ที่ หยิบมาเล่นปักหน้า skill คร่าวๆก็คือ skill 1มันจะปล่อยคลื่นระเบิด ซึ่งสามารถ ทำ damage ตามนี้ level ก็ damage ก็จะมี ตามนี้ 100 175 250 แล้วก็ถ้า up สูงสุดก็ 325 ระยะเวลากว่ามันจะระเบิด ระยะเวลา cooldown 5 วิ delay การระเบิด 0.8 มันจะมี delay ไม่ใช่ว่ากดปุ๊บแล้วระเบิดนะครับ มันจะมี delay รัศมีก็คือระยะของมันที่เป็นวงอย่างนี้ ระยะของมันก็คือ 400 ทุก level skill ที่ 2 ก็คือ skill เคลือบ หรือว่า ถ้าแปลเป็นไทยมันก็คือคาถาพันธนาการ มันจะทำให้คนที่โดนนั้น โดนเคลือบ ถ้าเป็น ศัตรู ก็จะได้รับ damage ที่แรงขึ้น แต่ต้องเป็น damage เวทเท่านั้นนะครับ damage เวทเท่านั้น เลเวลแรกก็คือ 30% 2 40% 50% แล้วก็ 60% คำว่าเปอร์เซ็นต์น่ะบอกเลยว่า โหดมากๆคำว่าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่าถ้าเพื่อน ในทีมเราเป็นพวกสายเวทอยู่แล้ว ซึ่งเข้าทางเลย ซึ่งแน่นอนครับ ทีมเรามาจัดมาเวททุกคน มันก็เลยทำให้ผมหยิบยื่นตัวนี้มาก็เลย เป็นตัว support ทางเวทแล้วก็ ช่วยเสริมความแรงของ skill เวทของในทีมได้ดีมากๆ แล้วก็จะทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลง 30 40 50 แล้วก็ 60% ระยะในการไล่ 400 475 550 แล้วก็ 625 ระยะเวลาที่ตัวเองโดนเคลือบ ก็คือ 3.5 cooldown 16 13 10 แล้วก็ คือสังเกตว่ายิ่ง up cooldown จะยิ่งน้อยลง เหลือ 7 วิ ใช้ mana 80 แต่เราสามารถใช้ใส่เพื่อนร่วมทีมก็ได้ หรือตัวเราเองก็ได้ ข้อดีของมันก็คือ จะไม่สามารถ เหมือนเป็นการหลบการตี ถ้าพูดภาษาบ้านๆคือการตีธรรมดา หรือการตีกายภาพนั่นแหละ คือสายพวกสาย carry พวกสายตี มันก็จะไม่มีผล แต่เมื่อไหร่ที่ฝ่ายตรงข้ามใช้ skill มา เราก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน เรียกว่า skill นี้ก็ถือว่าดาบสองคม พอสมควร แล้วตัวเราก็เคลื่อนที่ช้าด้วย ไม่ใช่ว่า เราใส่ศัตรูเคลื่อนที่ช้า เอ้ย ถ้าเราใส่ตัวเราเองจะเคลื่อนที่ปกติไหม ไม่ใช่ เคลื่อนที่ช้าเหมือนกัน แต่ข้อดีของมันก็คือว่า ต่อให้เราใส่เพื่อนร่วมทีมหรือว่าใส่กันเองเงี้ย damage เวท มันจะเข้าแค่ 25% ทุกเลเวล แต่ถ้าเป็นศัตรูก็คือขั้นแรกก็ 30% แล้ว แต่อย่างที่บอกถ้า คำว่าสายเวทตัวเรามันบางอยู่แล้ว ถ้าใส่เคลือบตัวเราแล้วโดน skill เวทฝ่ายตรงข้ามแรงๆ ก็อาจจะ skill 2 skill ก็อาจจะบินได้ skill ที่ 3 เป็น skill เหมือนปักหว่าน มันจะสร้างความเสียหายก็ต่อเมื่อศัตรูมีการใช้ mana หรือมีการใช้ skill แต่ถ้าใช้ skill ที่ไม่ใช้ mana ก็จะไม่มีผลเหมือนกัน แล้วก็ มันจะทำให้ รัศมีหรือว่าคนที่อยู่ในเสาเนี่ย บริเวณเนี้ย จะลดความเสียหายของ skill ได้เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน 8% 12% 16% แล้วก็ 20% ซึ่ง skill นี้ถือว่าปั่นป่วนมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ฝ่ายตรงข้ามไม่ตีหวานของเราทิ้ง mana ก็จะโดนเผาไปเรื่อยๆ แล้วก็ จะ โดน damage ทุกครั้งที่เขาใช้ skill ส่วน skill ulti ก็คือ skill ดูดเลือด ถ้าเป็นดูดของฝ่ายตรงข้าม เลือดของฝ่ายตรงข้ามก็จะลด ส่วนเลือดเราก็จะเพิ่ม แต่ถ้า เรา มีความสามารถเรื่องของตัวนี้ เราก็จะสามารถใส่ให้เพื่อนร่วมทีมได้ แล้ว เพื่อนร่วมทีมก็จะเพิ่มเลือด แต่เราก็จะลดเลือดแทน อันนี้ก็ถือว่า เป็น skill ค่อนข้างที่จะพลิกแพลง ไม่ใช่ว่า เราจะดูดเลือด ฝ่ายศัตรูได้อย่างเดียว เราสามารถ ฮิวเลือดให้เพื่อนก็ได้ มันอยู่ที่สถานการณ์ณขณะนั้นว่า จะอะไรยังไง โอเค ก็กดเริ่ม
For battle.
เกมไปเลยแล้วกัน แล้วก็เราจะ ดูรูปเกมไป เราจะสังเกตที่ตัวเรา อย่างเดียวนะครับ
I love winning!
อะไรจะยังไงก็แล้วแต่เราจะไม่สนใจนะ ออกของมาพื้นฐานนะครับ รี HP แล้วก็
30 seconds to battle.
รี mana แล้วก็แทงโก้กินแล้วเพิ่มเลือด แล้วก็อันนี้ใช้แล้วก็จะเพิ่ม mana สิ่งแรกที่ทำก็คือเรามาดักรอรูนตัง แต่ปรากฏว่ามีอยู่ช่วงหนึ่ง ผมเน็ตหลุดครับ มันเลยทำให้ขึ้นตัวนี้ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ ตอนนี้เหมือนเพื่อน
The battle begins.
บังคับตัวเราอยู่ มีเกิดการบวก เราจะไม่โฟกัสจุดอื่น เราจะโฟกัสที่ตัวเราเล่นนะครับ เราจะไม่ได้สนใจอะไรอย่างอื่นเท่าไหร่ แต่ไม่ใช่ว่าเล่นแบบไม่สนใจเพื่อนนะ เราจะไม่โฟกัสที่ เพื่อนมากกว่า
<laughs>
คือเราจะ เล่นตามแบบ สไตล์เราที่เราถนัด ไม่ใช่ว่าการเล่นอย่างนี้จะดีนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าการเล่นแบบนี้ ไม่ได้ว่าดี เผลอๆอาจจะโหลยถ้วยด้วยซ้ำ
Oh no.
แต่คือ จะให้ลองดูว่า มัน work ไม่ work เรามาดูกัน แต่เนื่องจากว่าเราเห็นแล้วว่าเพื่อนหยิบเวทมา เราก็เลยหยิบตัวนี้มาเพื่อ support เวทด้วยกันเองในทีม ตอนนี้เหมือนเพื่อนจะบังคับ ตัวไปทำไมเนี่ยฮัลโหลเพื่อน อ๋อเอาเลเวลเหรอ ดูดเอาเลเวลเหรอ ได้ไหมเนี่ย ได้ด้วยอ่ะ อ๋อ แล้วเหมือนจะเดินพาเดินกลับแล้วเนาะ คือตอนนี้เรามาดูEXP ของเราเกือบน้อยสุดของเราน้อยสุดด้วยฮะของเราน้อยสุดด้วย ได้ EXP แค่180เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะฟื้น EXP ได้ยังไงขณะที่ตอนเราหลุด แน่นอนเราจะเป็นสายที่แบบว่า เน้นเคลือบแล้วก็ให้ damage ของเพื่อนอะใช้ มากกว่า เรายังคง นั่นอยู่อะ เรียกว่าน้อยเราไปดูจังหวะที่ เพื่อนเราเลเวล3แล้วเรายังเลเวล2อยู่เลย บอกแล้วเราจะไม่ดูตรงคนอื่นนะครับเราจะดูที่ตัวเรา เราขอกอไปได้ไหม ยังไม่มานะยังไม่มา โอเคเหมือนตัวเราจะมาแล้วเราขอกลับนิดนึงฮะ โอเคตัวเราเหมือนจะมาแล้วนะครับ ซึ่งมีแค่ skill เดียว
Dire's top tower is under attack.
อีก skill ก็ยังไม่ up item มีตั้งแต่ต้นเกม item แบบต้นเกมเลย แต่ตอนนี้เราเชื่อมต่อกลับมาแล้ว EXP เราน้อยมากๆร้อยกว่า
Dire's top tower is under attack.
น้อยกว่าทุกคนน้อยกว่าศัตรูด้วยนะครับ น้อยกว่าศัตรูด้วย มาแล้วเลเวล2เรามาแล้วเรา warp ซึ่งถ้าเราออกเลนตอนนี้
Dire's structures are fortified.
ขอตอบไปก่อนถ้าเราออกเลนตรงนี้เราพังแน่นอน เพราะว่าอะไร มันจะไปดึงเลเวลเพื่อน เพื่อนปล่อยให้เพื่อนเลเวลนำซึ่งเพื่อนเลเวล7เพื่อนมี ulti สามารถซัดไอ้นี้ได้ ไอ้นี้ยังไม่มี ulti เลเวล5เพิ่งเลเวล5ด้วย แต่เพื่อนเรานั้น เพื่อนนั้นเลเวล7ไปแล้ว ดูเลเวลเพื่อนไม่ได้อ่ะ อ๋อนี่ไงตรงนี้แต่รูปตัวนี้ไม่เปลี่ยนเพื่อนเราเลเวล7ไปแล้ว แต่ซึ่งไอ้ตัวนี้ เลเวล5เพิ่ง5ด้วยโอเคเรามาดูของเราต่อ เราเลเวล2เราจะดูว่าเราจะแก้ยังไง
Radiant's bottom tower is under attack.
ป่าสอง ทางนี้เลยครับเป็นของเรา โดยการ ล่อลวงมา นี่ stack creep ครับ วิธีการฟื้น ของผม อย่าไปกลัวฮะ stack 2กอง3กองเลย แล้ว skill เราเคลือบบ่อยๆ เราจะมาดูว่าเราจะฟื้นทันไหม ตอนนี้ EXP เราก็ยังที่โหลอยู่ ส่วนเพื่อนก็ ดัน creep ไปลึก ข้อดีของการดัน creep ไปลึก เราสามารถมีเวลาฟาร์มป่าได้ ถ้าเกิดว่าเนี่ยเพื่อน warp มาแล้ว ตัว Enigma ขอตอบไปนิดหนึ่งตัว Enigma ก็คือมันจะมี skill ที่กิน creep แล้วก็จะมีลูกสมุนออกมา ข้อดีก็คือสามารถ ดัน creep ดันเลนได้ มันจะทำให้ ตัวเรานั้น สามารถฟาร์มได้ง่ายขึ้น นี่สองกอง แล้วเราก็ลากตัวนี้ฮะ เราจะลากคู่นี้ คู่นี้ แล้วก็ลากคู่นี้ แต่เราจะไม่ลากเยอะ เราจะลากทีละคู่ อันนี้ตอนนี้เราลากคู่นี้ก่อน เนี่ยก็คือถ้าเราแบบเซียนอะ ทั้งหมดเนี่ย เราเก็บหมดเลยนะครับ เราเก็บหมดเลย แล้วก็จังหวะนี้มีขวดพอดีเรามีขวดแล้วนะครับ แล้วก็เก็บรูน ตั้ง และนี้รู้สึกว่าจะเป็นหวายของศัตรู
I'll take that.
ปักมา อันนี้ใครปักไว้เอ่ย เนี่ย เขาเห็นนะเขาเห็นเรานะ แต่เหมือนเขาจะไม่มา เราเลเวล6แล้วครับ ตังเราเริ่มขึ้นแล้วครับ จากที่เราหลุด เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ เราไม่ได้ support เราไม่ได้แอด เราสกอร์ยัง0-0-0อยู่เลยนะฮะ แต่คือเราเอาป่าของเรา3กอง2กอง3กองของเราหมดเลย
Radiant's middle tower is under attack.
แล้วเราก็
Radiant structures are fortified.
กลับ เรียกว่ากลับบ้านไปก่อน ตอนนี้ การเงินเราเริ่มขยับมาแล้วนะครับ ขยับมาแล้ว จากที่โลไม่มีการเงิน เราเริ่มมีแล้วนะฮะ เราเริ่มมีแล้ว อันนี้คือการเงินต่อวิ อันนี้คือโกปัจจุบัน โกปัจจุบันตังเรามีขึ้นมาแล้วนะครับ 1,500 แล้วเราทำอะไรต่อ ไม่ทำอะไรต่อครับ เราก็ไปทำของเราเหมือนเดิมฮะ เพราะว่าสิ่งที่เราจะ เก็บเลยก็คือ เก็บตังยาวทีเดียว เพราะว่า ข้อเสียของการ เล่นมีดทั้งทีมก็คือปล่อยเลทไม่ได้ ปล่อยเลททีมมันมี carry รับรองว่า งานหยาบแน่นอน
Quickly as I go.
Dire's middle tower is under attack.
เพราะ ฉะนั้นเราต้องพยายามรีบจบได้จบให้ไว แล้วอันนี้คือหมวดเทอร์โบด้วย การเงิน EXP ค่อนข้างที่จะไว เราจะ นั่นไม่ได้เสียเวลาไม่ได้
Bountiful.
ค่อนข้างที่จะต้อง เก็บตังค์ เพราะว่า item ที่เราจะซื้อก็คือ
Radiant's top tower is under attack.
บิง ครับ เพื่อบิงไปทำทีมทำจังหวะให้กับทีม สกอร์เราก็ยังไม่มานะครับ เรื่องของการเงิน บิงเรามาแล้ว บิงเรามาแล้วนะครับ บิงเรามาแล้ว ทำการจัดเรียงของ ทีนี้ เราจะไป แก๊งไหม
Dire's top tower is under attack.
เราจะไปแก๊งเลยไหม ต้องดูก่อน แต่การเงินในทีมเรานำนะฮะเรานำไป 4K 5K สึกว่าจะวาร์ปบน
Radiant's bottom tower is under attack.
เรารอจังหวะ เหมือนศัตรู จะรู้ตัวนะครับ
Radiant's bottom tower has fallen.
ไปที่กอง
Dire's structures are fortified.
ไปที่ป้อมนู่นเลย ไม่ออกมาเลย
Invisibility!
เราก็เลยวาร์ปมากลางแทน และนี่ก็คือช็อตที่บวกแล้วครับ เห็นไหมว่า จังหวะเมื่อกี้ เราเคลือบ แล้วก็ ulti คือจังหวะนี้ทำให้เกือบตายแต่ก็ตายอยู่ดี แล้วเราก็ดูจังหวะนี้ แต่เราปักเสาไว้แล้ว แต่ว่าเราโดนยิงเสาทำลาย เราก็ช่วงเวลาว่างที่คนยังไม่ไฟท์เราก็มาสามารถฟาร์มต่อได้ ถือว่าเป็น skill ที่ cooldown ไวแล้ว damage พอใช้ได้ เรียกว่าฟาร์มได้ดีมากเพราะ cooldown ไว เราจะบวกต่อเลยไหมหรือฟาร์มกองนี้ก่อนอ๋ออย่าง จังหวะนี้ครับ PK ไปเคลือบ
There you go.
แล้วเราก็ ให้เพื่อนใช้ ulti ของ Enigma ดู จังหวะนี้ยอมรับเลยว่าสวยมาก
Shackle.
แล้วก็ปัก หวานทานด้วยเรามาดูช็อตนี้
Take my advice. Stay dead.
เรียกว่าช็อตเปลี่ยนเกมเลย
2 for 1.
เก็บไป 2
I pinned ya. Here I am.
เก็บศัตรูอีก3
You weren't so damn dead, I'd shoot you again.
วินลานครับ จะเก็บตัวนี้ได้ไหม
You're not going anywhere.
ไม่ได้แต่ว่าเก็บตัวนี้แทน
Dire's top tower is under attack.
Silence. Could be worse.
แล้วเรามาดูตัวเรา ที่บอกนะฮะว่า เราจะ อะไรยังไง
A prize.
สังเกตว่าช็อตนี้ คะแนนเราแบบ พลิกได้เลย เพราะว่าทีมเขา ตายเกือบหมด
Radiant's middle tower is under attack.
ตายเกือบหมด หรือว่าตายหมดปะไม่ทันได้ดู แต่ว่าทีมเรานั้น ผมตายไปตัวเดียวในจังหวะที่เปิดการเมื่อสักครู่นี้ที่ PK ไปควบตัวนี้ เมดูซ่าซึ่งเป็นตัว carry เคลือบเสร็จปุ๊บแล้วก็ skill 1ทัน แล้วหลังจากนั้นก็ ปักหวาน นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ จังหวะที่ดูด
Dire's middle tower is under attack.
โหดมาก PK ไปสังเกตว่าทีมเราจะเน้นแบบโหมไวๆเลย เพราะว่าปล่อย late ไม่ได้ครับ late งานเข้าแน่นอน
Dire's middle tower is under attack.
ถ้า late งานเข้าแน่ warp รู้สึกว่าจะ warp ตรงกลาง
Radiant's bottom tower is under attack.
แต่ ลูกเล่นตัวนี้มันค่อนข้างเยอะ ไม่รู้จะรอดเปล่าไม่รอดนะ
Radiant's middle tower is under attack.
นี่ก็เป็น อีก จังหวะหนึ่งที่
Silence. It is no great.
จังหวะนี้ไม่รอด นี่ เคลือบแล้วดูดครับเคลือบแล้วดูด
Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower has fallen.
เราจัดไม่ได้ เพียงคิว แล้วก็เมดูซ่าครับ ตายไป แล้วดูจังหวะนี้ PK เคลือบแล้วดูดครับ ดูดครับ ดูด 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 แต่เราไปโดนป้อมนะ สดไปหน่อย
Radiant's bottom
เดี๋ยวย้อนไปหน่อยฮะ จังหวะนี้ ย้อนไปไกลไหมเนี่ย ดูทรง อ๋อไม่ไกลไม่ไกล ไอ ตัวนี้ก็ถือว่าลูกเล่น
Radiant's bottom tower is under attack.
ดีเหมือนกัน
Radiant's middle tower is under attack.
Silence. It is no great.
แล้วก็มีตัวเมดูซ่า warp มา
Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower has fallen.
นี่จังหวะนี้เห็น กด skill 2และ ulti ต่อให้เปิด base ต่อให้ damage เราจะลดแต่ยังไง ulti เรายังอยู่มันก็เพิ่มเลือดได้เหมือนกัน
Sorry.
การ fight ครั้ง นี้
Radiant's bottom tower is under attack.
ทีม เราตายแค่ 3ครับแต่ทีมฝ่ายตรงข้ามตายหมดเลย ถือว่าเราคุ้ม ตัวนี้ถึงจะเป็น carry ก็จริง
Radiant's middle tower is under attack.
แต่สามารถออกของไปทาง carry ได้
Radiant structures are fortified.
เพราะว่า ulti ก็คือ ล็อกเป้าแล้วก็ซอยได้รัวๆ
Radiant's middle tower has fallen. Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's bottom tower has fallen.
ส่วนตัวนี้ก็
Dire's structures are fortified.
ปักก็ถือว่า damage แรงอยู่ แต่ว่า skill ค่อนข้างลูกเล่นจะเยอะ เรามาดูตัวของเราดีกว่า รู้สึกว่าตายยังไม่เกิด เรามาดู item ของเรามั่งดีกว่า หลักๆก็จะมี PK ครับ แล้วก็ตัวเหมือนแบบเสกของกระทาฟ้า นั่นแหละ เหมือนเราออกอยู่แค่2ชิ้นหลักๆคือแค่นั้น แล้วคือเราก็ไปทุกไฟแล้ว มาดูจัดไฟนี้ เคลือบครับ และ ulti ดูเลย ดูดปื๊ด เคลือบและ ulti ดูด แล้วเราก็แอบปักเสาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวสังเกตพอ ฝ่ายตรงข้ามใช้ skill ก็คือโดน burn หมด นี่ดูด จังหวะเมื่อกี้เราจะตายฮะ แต่เราดูเลือดของไซคิงมา เคลือบแล้วก็ระเบิด
Strange time to hibernate.
Radiant's top tower is under attack.
นี่จังหวะนี้คือเราจะกลับบ้าน
Radiant's top tower has fallen.
เรา ก็ เอาเลือดให้เพื่อน เราก็คือจะกลับบ้าน
Radiant's top tower is under attack.
เพราะว่าเราซื้อบูทวาร์ปมาเราสามารถวาร์ปได้ แต่บังเอิญว่าเราเจอนูนตัง
Radiant's top tower has fallen.
แล้วเรามีขวดพอดี เราก็เลย อาซะหน่อยละ
Radiant's top tower is under attack.
กันการเงินขอซะหน่อย นะ จะได้ไม่ขาดสาย
Radiant structures are fortified.
การเงินขอการเงินสักหน่อยนึง จะได้ไม่เสียเวลา เพราะเดี๋ยวเรายังไงเราก็ มีบูทวาร์ปเราก็ สามารถ วาร์ปไปวาร์ปมา กลับได้ไว
Radiant's top tower is under attack. Radiant's top tower has fallen.
เดี๋ยวสักพักเราจะวาร์ปไปเจอกับเพื่อน แล้วหลังจากนี้เราจะสังเกตว่า skill ulti เราจะเริ่มแบบ เข้าไปบวก อาจจะยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เราจะเป็นการ support ทีมแล้ว จะเน้นที่ เคลือบ หรือไม่ก็ปักเสาและ ulti เราจะเหลือแค่2 skill แล้ว skill 1เราจะไม่ใช้แล้ว เพราะว่า สังเกตว่า ศัตรูเนี้ย เรามาดู item ของศัตรูเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามเริ่มมีของการเวท บางคนนี้อาจจะอย่างตัวนี้ก็คือมี BKB แล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้น skill เราอาจจะเริ่มแบบ เริ่มไม่ค่อยได้ผลกับศัตรู เราจะต้องปักเสาไว้ก่อนเลย PK ไปดูดครับ เราโดนยิงอยู่ เราโดนยิงอยู่ เรารอ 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 แล้วเราก็ดูดครับ แต่ว่าดูดครั้งนี้เป็นการฮิวให้เพื่อน เรา ไม่เน้นดูดแล้ว เราเน้นช่วยเพื่อน ให้เพื่อนอยู่ครบ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ยัง โอเค เรามาต่อ
Middle tower is under attack.
Double damage!
Radiant's middle tower has fallen.
ทีนี้ เรา
Radiant's middle barracks are under attack.
เป็นการ นี่ ถ่ายโอนพลังงานให้กับเพื่อน
Radiant's middle barracks has fallen.
ปักเสาไว้ แล้วเราก็ จะ warp เลยไหม
Radiant's middle barracks are under attack.
เราจะ warp เลยไหม
Radiant's middle barracks has fallen.
อ้าวอินิกมาดูด อ๋อแต่คราวนี้เราตาย
Where are you going?
ก็คงน่าจะไม่มีอะไรแล้ว เราใกล้จะเกิดแล้วนะ เกิดมาแล้ว แล้วเราก็ warp เสร็จทำยังไง PK ไป เติมเลือดให้เพื่อน <laughs> คือเราไม่เอาดู
Radiant's bottom tower is under attack.
ศัตรูแล้วนะ
Bottom tower has fallen.
เราปล่อยให้เพื่อนไปแล้วเราก็อ้าวไป แล้วเราก็ไป
Radiant's Ancient is under attack.
<laughs> แล้วเราก็วาง
Dire victory.
ไอ้จริงก็สายนี้ก็กวนตีนอยู่นะฮะตัว ปักหน้าก็ลองไปเล่นกันดูนะแต่บอกไว้ก่อนว่า แบบนี้อาจจะไม่ใช่ดีที่สุดนะฮะ อาจจะ ถ้าแบบ คนอื่นหรืออะไรทำไว้อาจจะดีกว่านี้เยอะเลยก็ได้ แต่อันนี้ก็คือเป็นแนวทางในการเล่นแบบนี้ใครที่อยากจะลองเล่นดู ก็ลองดูฮะ เป็นสายแบบ support แต่ว่าเป็น support ทางเวทปกติเราจะ support กับทางพวกสายแท้งกับ support สาย carry แต่นี้เรามา support กับสายเวทกันเอง เรามาเล่นกันดูนะฮะ